หอยหวานมาก อร่อยมาก
ว้าว จับไปเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่น้องเหน่งตะลุยกิน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยกินที่ UD Town นะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของอุดรธานีนะคะเหน่งยังไม่ได้กลับจากอุดรนะคะ
Okay.
ก็คือวันนี้เหน่งจะมาหาของกินนะคะใน UD Town นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามีร้านของกินเยอะแยะมากมายเลย ทั้งขนมเครื่องดื่มอาหารส้มตำแซ่บๆนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะเหน่งจะสั่งมากินให้ทุกคนเห็นว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ร้านแรกของเราเราจะสั่งส้มตำนะคะตำสนั่นร้านนี้เคยกินอร่อยมากน้ำปลาร้าแบบนัวมากทุกคน ที่ร้านเขานะคะ บอกเลยว่ามีทุกตำนะคะ ตั้งแต่ตำปูปลาร้ายันตำแบบกุ้งสดตำสนั่นตำข้าวโพดตำไทยมีหมดเลย
ใช่เขาเก็บที่
ดูจากรูปภาพบอกเลยว่าน่ากินทุกเมนูนะคะ อันนี้เหน่งสั่งตำสนั่นไปนะ แล้วก็ตำข้าวโพดไข่เค็มโอเค ไปดูร้านอื่นดีกว่า ร้านที่สองนะคะเหน่งสั่งเป็นทะเลเผานะคะ ซึ่งมีเป็นเซตทะเลเผารวมราคา300 บาท มีกุ้ง มีหอยแครง มีหอยหวานน่าทานมาก เราสั่งเป็นทะเลเผา เหน่งสั่งเป็นอันนี้ไปเซตทะเลเผารวม300 บาทค่ะทุกคน ก็คือมีกุ้ง มีหอยแครง มีหอยหวานน่าทานมาก ค่ะ ก็คือที่นี่เนี่ยเราสั่งแล้วก็เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟที่โต๊ะได้นะคะ
บ่ยังไม่ได้ใช่
อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งนะคะเป็นพวกยำ
เอาไปซื้ออีหยัง
อันนี้เราก็สั่งมานะคะ
เขาสั่งเป๊ปซี่แม่
อันนี้เป็น
ครับเบียร์
ยำวุ้นเส้นหมูยอนะคะกับ
รอจะตายมานั่น
ยำเล็บมือนาง
น้ำคุกมันเลยนะแม่
น่ากินมาก อันนี้เป็นชุดแรกที่มานะคะ เดี๋ยวอาหารก็จะทยอยมาเรื่อยๆขอชิมตำข้าวโพดก่อนนะคะ
ห นิงอาจารย์ล่องมาลูกตัวนึงแล้ว
อันนี้มาก่อน ขอชิมก่อนนะ อันนี้นะคะ สั่งร้านตำสนั่น
ก็เนี่ย
อร่อยมาก อร่อยมาก แนะนำร้านนี้ตำสนั่น จับไปเลย อันนี้เป็น ยำเล็บมือนาง ยำก็อร่อย สำหรับยำวุ้นเส้นหมูยอ กับยำเล็บมือนางที่กินเมื่อสักครู่นี้นะคะมาจากร้านสตางยำแอนสเต็กหมูสเต๊ะนะคะหมูสเต๊ะ
มาแล้ว
ต่อมาอันนี้ตำสนั่นเป็นชื่อ ร้านเลยนะคะตำสนั่น แอบเหมือนตำป่า มันจะมีพวกแบบหมูยอ นะคะแคบหมูหอยอันนี้ก็คือเหมือนตำป่าเลยนะ ขอชิมหน่อยนึง ปลาร้าดีมาก นัวมาก ปลาร้าโคตรดีจริงๆ ปลาร้าดีมากร้านนี้เคยกินแล้วเนี่ยเคยกินแบบชอบมากปลาร้าเขานัวมากจริง ปลาร้าอุดรปลาร้าดีมากนัวมากทุกคนจริงๆ ต้องห้ามพลาดส้มตำอีกเมนูหนึ่งเป็น
ว่ากูกินยาก น่าจะสดไหม
ยำแหนมคุกอันนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะคะ เราจะบีบมะนาวเลยนะจ๊ะ ว้าว อ่ะพ่อชิมได้ พ่อชิม แบ่งตรงนี้เลยแล้วกัน อร่อยมากชอบตรงแบบที่มันมีไอ้กรอบๆอ่ะเล็กๆเลยฝอยมันอร่อยอ่ะ อร่อยมาก ที่ UD Town นะคะมีอาหารให้กินหลากหลายมากๆเลยนะคะซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะให้เราซื้อจากนั้นเขาก็จะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะให้นะคะซึ่งสามารถทานหลายๆอย่างรวมกันได้เลยนะคะ
โทษนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
แนะนำตัวหรือว่าฝากร้าน
สวัสดีค่ะ ร้านหอยใหญ่ซีฟู้ดนะคะ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ มาแวะมาชิมที่ UD Town ล็อก K30 นะคะ ขอบคุณค่ะ
อีกร้านแนะนำเลยนะคะนั่นเป็นทะเลเผานะคะ300 บาทถูกมากถูกนะดูดิ กุ้งก็ตัวใหญ่อะ เขามีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะแม่ค้าก็น่ารักมากเลยน้ำจิ้มก็มี2แบบนะคะ แซ่บๆหอยหวาน
พูดเองนะน้องเราเทียบกิน
อันนี้หอยหวานนะคะ สดอยู่นะ ได้อยู่
อืม ได้ อืม หอยหอยหวานมาก
กุ้งตัว ใหญ่อยู่นะดูสิตัวใหญ่อยู่อ่ะ ว้าวนี่ มันกุ้ง อร่อยมาก กุ้งสดมาก
หัวกุ้ง
เขาก็แกให้นั่นเองแม่
อร่อยมาก
ส้มตำแซ่บมาก แซ่บร้ายมากเลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็อิ่มหนำสำราญมากๆจะบอกว่าอร่อยทุกเมนู คือแบบแซ่บทุกเมนูเลยจริงๆ อันนี้แนะนำเลยทั้งแบบส้มตำทะเลเผานะคะ หรือแหนมคุกหรือยำเองอ่ะอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับชาวอุดรนะคะ หรือว่าใครที่มาเที่ยวอุดร ไม่รู้ว่าแบบจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปกินอะไรแนะนำเลยที่ UD Town เพราะว่า อันนี้ไม่ต้องแยกกันเลยว่าคนนี้อยากกินอันนี้คนนี้อยากกินอันนี้คือเราสามารถที่จะซื้อมารวมทานด้วยกันได้ทานได้ทุกอย่างนะคะได้หลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ แล้วก็ร้านอาหารอร่อย จะบอกว่าอร่อยหลาย ๆ ร้านทุกร้านเลยอร่อยทุกร้านเลยจริง ๆ สั่งอะไรมาก็อร่อยทุกร้านเลย จริง ๆ แบบแซ่บจริง ๆ นะคะ วันนี้เราต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ คลิปดีๆของเราเราจะพาไปเที่ยวไปกินอะไรอร่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ